แฟนเพลง อันนี้ถ่ายทอดสดใช่ไหมพี่เล
ไม่ได้ของมหานครออนทัวร์
อ๋อขอบคุณมากมหานครทัวร์
ออนทีวีนะจากของสมาคมศิลปินตลกประเทศไทย
ขออยู่ แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดัง กว่าใครใคร เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอ เท วา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวาไม่ลืม อยุธยา ขอบคุณมากครับใครตบมือขอให้ถูก3ตัวตรงๆงวดหน้า741ครับ
เพิ่งแดกกูไปงวดที่แล้วมึงจะให้อีกแล้วเหรอ เพิ่งจะแดกไปมึงให้อีกแล้วเหรอ
เป็นกำลังใจกำลังใจ
อ๋อเขาเรียกว่าเป็นความหวัง
ใช่ครับพี่
ความหวังในช่วงที่โควิดมันเริ่มจะหมดไป
มันจะทำให้เรามีพละกำลังในการสู้
ครับผมมีพลัง
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ชนะสิชนะสิ
โอ้โหใครอยากมีรถทัวร์
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากตัวหุ้มทอง
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากเป็นหมา
ชนะสิ
แล้วก็อยากเป็นหมาแล้วพี่ก็ไม่อยากเป็นพี่ก็อยากจะเป็นเศรษฐีใช่ไหม
ก็อยากเป็นเศรษฐี
เผื่อรวยบ้างอ่ะใช่ไหมครับ
แต่ชีวิตนี้อยากเป็นหมา
เพราะอะไร
หมามันไม่รู้จักพี่จากน้อง
อ้าวยังไงพี่เล
มันมีหน้าที่ลุยลูกเดียว
ลุยยังไงครับ
กลางถนนมันนึกจะทำอะไรกันแม่งก็ซอยกันอย่างเดียวเลยชอบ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 
เอาเหรอ อ๋อ
ชอบชอบ ชอบมึงลืมมุกสินะ
ลืมแล้วครับพี่โทษ
ไม่ได้เล่นกันนานลืมไอ้บ้า
ลืมไก่จอร์จยังลืมเลยครับ
คุณเต๋อเชิญยิ้มนะฮะหนึ่งในทีมงานของโน้ตเชิญยิ้มยุคบุกเบิกนะฮะของโน้ตเชิญยิ้มนะฮะ
ครับ ยุคแรกเลยเรามี4 คน
ยุค ครับผม
มีพี่โน้ตมีพี่เลมีผมมีจอร์จ
ครับผม
เต่าตัวแรกอันนี้พวกนี้มาทีหลัง
แล้วก็ค่อยๆทยอยกันเข้ามาแล้วก็เป็นปึกแผ่น
ใช่ ครับ
ที่แน่นหนาตอนนี้ก็ไปทำธุรกิจตอนนี้ขายที่อยู่นะฮะ
ขายที่ดินครับ
ที่นอนนะฮะ
ครับ
เป็นที่นอนยางพาราอย่างดีนะครับผม
ที่นอน ไม่ใช่พี่ก็ยังอยู่ในวงการนี่แหละ
ไม่ใช่นะ ก็ยังอยู่ในวงการแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวด้วย
หลายอย่างครับ
ขอบคุณคุณเต๋อครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่เลครับขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกท่านครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งหันหลังดิเฮ้ยพันหนึ่งมึงอย่าเพิ่งหันหลัง พันหนึ่งยังอย่าเพิ่งหันหลัง มึงอย่าเพิ่งหันหลัง
ครับ
กูไม่ลืมยังไงกูก็อายุเยอะแต่จริงๆแต่ประสาทกูแม่งเรื่องเงินได้เป๊ะเลย
พอดี ผมไปงานของแม่ท่านสสจิรายุห่วงทรัพย์ที่กรุงเทพรีบมาครับพี่เลรีบมาพอมาถึงเสร็จปุ๊บ
ครับผม ครับผม เขา
พงเหน่งกำลังเปิดฝาเขาเรียกอะไรนะเปิดฝาเมนไว้อยู่ผมก็วิ่งขึ้นไปผมจอดรถยังไม่ได้ล็อกรถเลยวิ่งขึ้นไปเสร็จสับเรียบร้อยก็มันรีบอ่ะพี่
แล้วตังค์
อยู่ในรถ
อยู่ในรถไอสัตว์ไปถึงที่ไรแม่งสตาร์ทรถหนีกูทุกที
เอาเบอร์บัญชีมาเดี๋ยวโอนให้ 5,000
โอเค ซุไอเชี่ยกูก็จำเบอร์บัญชีกูไม่ได้ด้วย อ่ะเดี๋ยว
คือพี่เลเนี่ยเขาเหมือนครูพวกผมครับคือสมัยที่เล่นโน้ตเชิญยิ้มกันใหม่ๆ
ครับผม
เราก็คือมีพี่เลนี่แหละเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวที่ปะทะกับหัวหน้าโน้ตได้แต่พวกผมทะเลาะไม่ได้
ครับผม ครับผม
พูดไม่ได้ต้องพี่เลคนเดียวมึงต้องเล่นอย่างนี้ดิอย่างนี้อย่างนี้ดิ
อ่ะฮะ เดี๋ยวผมมีเราจะมาร่วมกันไว้อะไร
ไอ้ ครับ
ให้กับคุณโป้งเหน่งนะครับโดยการเราจะจุดพลุ
อ๋อ
นะครับเพื่อ ให้ดวงวิญญาณของคุณโป้งเหน่งเนี่ยไปสู่สวงสวรรค์สู่สุคติ
ให้มันกอดพุขึ้นไปเลยใช่ไหม
นะ ครับผมให้มันเกาะขึ้นไปเลยนะครับเท่าอายุนะครับ
เท่าไหร่นะ
เสียงพลุเท่าอายุ57
59ดิ
57หรือ59
59
57
เท่าไหร่นะ
57กูว่าจำแม่น
พ่อ
แต่พันหนึ่งกูยังไม่ลืมเลย พันหนึ่งกูยังไม่ลืม
พ่อมึงอายุ57เลยเหรอ
57 57คุณโป้งเหน่ง57แต่ถ้าหากว่าเลยไปสัก2วันใช่ไหมจะเป็น58ใช่ไหมฮะ
อ๋อใกล้วันเกิดแล้ว
ใกล้วันเกิดพอดีแล้วก็เสียชีวิตอ่ะพร้อมแล้วพลุมาเลยครับ
อ้าว ขอส่งดวงวิญญาณของเพื่อนรักศักดิ์ ชื่อเล่นชื่อศักดิ์นะครับคุณโป้งเหน่งเชิญยิ้ม57 ดอกนะครับ ขอให้ดวงวิญญาณสู่สวงสวรรค์ขอบคุณผู้มีจิตศรัทธานะครับที่บริจาคผู้มาเสียเบิ้มพี่เบิ้มแบบพี่เบิ้มแบบ ของพี่เบิ้มแบบ60,000นะครับชุดนี้ ใช่ไหม60,000 กว่าบาท
ด้วยความรักและอาลัย ในการจากไปของคุณโป้งเหน่ง
ไปเถิดทั้งคู่
ตลกที่ ไปคนเดียว
ไปคนเดียวเหรอ
ไปคนเดียวไอ้ห่ามึงจะชวนใครไปอีกอะ
อ๋อเหรอ ได้เหรอครับเหมือนมองผมแหละ เดี๋ยวพี่ตบหัวมึงอีก
นะฮะ ก็เราร่วมส่งดวงวิญญาณนะครับของคุณโป้งเหน่ง สู่สวงสวรรค์ นะครับ
ครบแล้วใช่ไหมพี่
ฮะ
ครบแล้วเหรอ57
เอาขอแล้วลงบนเวทีจะบ้าเลยเจ้าผู้ลงเวที คุณอ้วนจิรบุตรหมดหรือยังฮะครบแล้วเหรอยังไม่ครบไม่ใช่เหรอ
หมดยัง ไม่ครบนะพี่นะ
ครบไหม
ยังสิ
เอาใครจะครบก็ครบสำหรับกูพอกันทีกับมึงไอ้โป้งเหน่ง ไอ้โป้งเหน่งมึงกับกูพอกันที
ดูสายตาพี่เจเลดูสายตามองพี่
ไม่มีหางตามอง นะฮะ
ครับ
พระอาจารย์หมูวัดหนองทอง นะฮะเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าวาดนะฮะเจ้าวาดวัด หนองหมู หนองทอง หนองหมู พระอาจารย์หมู แห่งวัดหนองทองนะฮะ จังหวัดสุโขทัยกราบนมัสการนะฮะกราบขอบพระคุณท่านนะฮะที่ มอบพลุชุดนี้มาหมดแล้วใช่ไหมครับ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วนะครับถ้าหมดแล้วสู่ความบันเทิงนะฮะบางท่านบอกว่าตลกทำไมต้องเวลาเสียชีวิตแล้วทำไมเราต้องมีการยิ้มแย้มแจ่มใสหัวเราะกันเพราะมันเป็นประเพณีของตลกตลกถ้าหากว่าไม่มีคอนเสิร์ตของตลกมันก็จะไม่ใช่ตลกเพราะฉะนั้นตลกต้องมีตลกถึงแม้ว่าตลกจะต้องเสียชีวิตเราก็จะสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะด้วยอาชีพของพวกเราครับปรบมือดังๆต้อนรับทีมงานฝอยทองเชิญยิ้มครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่เลครับผม อ้าวเพลงเอกนะครับ ตลกชอบร้องเพลงนี้
ฝอยทองมาแล้วจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า
ฝนยังไม่ตก ฟังเพลงกัน สายลมโบกริ้วโบกริ้วพัดปลิวละลอง
หมูกระทะ
นอน
ออกรายการ
หัวใจวาย วัน จากมาลา ปีจากที่จังหวัดสุพรรณ
หมูกระทะ
จระเข้สามพันถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา
แดนที่ถิ่นนี้
โบ๊ทธาตุเมีย
ต้อยตาม
ขอท่านใหม่
วัดโพธารามที่ สวยงามสง่า
ต้นร้อง
หลวงปู่เพียงนี้ ที่สักการะบูชา
โบ๊ทธาตุใหม่
รู้จักทั่วหน้า
ใช่
วันใดไปจระเข้สามพันต้นเยอะสีใส
วัดโพธาราม
ต้นเยอะสีใส
จำมองเห็น
ลงเรือ
เด็กวิ่งเล่น
ต้นร้อง
เล่นเล่น
เต้น
ไอ้นี่เต้นได้เหรอหลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้อง
ไหว้ครูก่อนจ้อง
คิ้วเลย
ตั้งแต่ได้เมียแก่ก็ไหว้ครู
ไปหน้า รูปปั้น
เฮ้ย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 
ขออีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้ง
ไอ้นี่เต้นสวย
บีบอย ขอพรให้ดังอีก อะไร
สุดยอดแม่ เป็นไงแม่ พี่ มองไม่ชัดไง มองไม่ชัดเหรอพี่
ด้านซ้ายมองไม่ใช้บอสช่วยเสกคาถา
อีกที เต้นให้เขาดู
แฟนเมตตาปราณี
ด้านซ้ายชัดๆเลยคุณพี่มองไม่เห็น
หลวงปู่ช่วยที ศิษย์วัดโพธาราม
เฮ้ย โอเคนะฮะเรียบร้อย
แจ๋วเลย ด้านขวา
แจ๋วฮะ
อะไรพี่
อะไรเนี่ย
พี่อสม
อะไร
ในซุ้มยาสีฟันด้วย
ครับ
มองไม่เห็น
เอ้ย
โอ้ย
เล่นเสียงก็ด้วย
เดี๋ยวอะไร
ฝั่งขวาพี่เขามองไม่เห็น
มองไม่เห็น
นี่เห็นป่ะ
มันอยู่บนเวทีไปมองเห็นเลยล่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
ไปเต้นตรงนู้นเลย
ไปหน้าร้านเลย
เขาจะได้มองเห็น
ไปเต้นนั่งซุ้ม
ไป
วัดโพธาราม ยังจำมองเห็น
ลงไป
ตอนเด็กวิ่งเล่น
ระวัง
ตกเย็นวิ่งเล่นที่นั่น
พลังอะไรวะพลังแมว
หลวงปู่คุ้มครอง ได้เป็นนักร้องสุพรรณ
โอ้โห มอบยาสีฟันถั่วและให้หนึ่งหลอดฮะ
ตาย ตายไหม ตายไหม ไปนะ แล้วทำไง ขาย
โอ้โห โชคร้ายสุดๆเลย
แค่นี้เนาะหมดแล้ว
พี่เก๋ขึ้นมาพี่นม
ขึ้นมา
พี่เก๋
มาขึ้นข้างหน้า
ขึ้นข้างหน้าคนดูได้
เนี่ยพี่เก๋เป็นผู้หลักผู้ใหญ่สุดยอด
อะไรวะ
ติด
เดี๋ยวติดครับ
ติดอะไร ติดติดมึงอะ
เล่นเสียงด้วย
ล้อเลียนไง
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่มอบให้เราฝอยทองเชิญยิ้มครับผม
ใครปรบมือให้เราขอให้ท่านถูกรางวัลที่1 6งวดซ้อนทุกท่านเลยครับ
โอ้โห
งวดละใบ
งวดละตัว
น้อยจัง
รวยแล้วอย่างนั้นให้ตบมือให้พวกเราก็ขอให้รวยที่สุด ส่วนคนที่ไม่ตบ
ทำไม
ขอให้รวยกว่าคนที่ตบ
ใครไม่ตบใครไม่ตบ ขอให้หมดสมรรถภาพทางเพศ1 เดือนครับผม โอ้โหพ่อด้านหน้าตบใหญ่เลย เอาเราด้วยเหรอ
รุ่นพ่อไม่ต้องไปตบ
ทำไม
ผมมีเก๊กคูขาย
เก๊กคูด้วย
คุณพ่อเสื้อขาวชอบพี่เก๋มากเลย
เรียกเขาว่าอะไร
คุณพ่อเสื้อขาว
เขาได้กับแม่มึงแล้วเหรอ
ให้เกียรติพ่อเขา
ขอโทษพ่อ
อ้าวแม่มึงก็โดน
เฮ้ย
ว่าพ่อเขาชอบมึงว่ะพี่
รู้ได้ไง
ดูดิส้นตีนชี้หน้ามึง
ตั้งแต่ผู้พวงตายผมไม่เคยได้รางวัลเป็นส้นตีนเลยครับพ่อ
เฮ้ย
คนบ้าอะไรอยากได้รางวัลเป็นส้นตีน
ไม่ได้
ธนบัตร
ติงต้องจริงๆวันนี้ก็
ครับผม
มาร่วมกันไว้อะไรพี่โป้งเหน่ง
เพราะนานๆจะตายทีเราเลยมากัน
เฮ้ย ใครมาตายบ่อย
ตายไปครั้งเดียว
เดียว
ก็เลยจะตายบ่อยพี่
ใช่
พี่เทพที่ไหนจะตายสองครั้งสองครั้งผมไม่
ศิลปินตลกอะไรเยอะแยะมากมาย
ใช่ฮะ
ยังมีหลายคนยังมีหลายท่าน
ถือว่าเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของพวกเราชาวตลก
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ก็ไหนทำไมอ่ะ
อะไรวะ ใครก็ดูคิวนักร้องวะ มัน มายังไง
พี่เก๋ไม่บอกเราเล่นกันอยู่อะไร
โน้ตแม่งเป็นแผ่นลีโอด้วย
เจ้า
โถ่ไอ้ตลกมักง่าย
ใครดูคิววะ
ลีโอรีฟิลด้วยอ่ะ เหรอ
ทำไมหน้ามันเต้นลิปโตน
ไก่ จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคน ร้องไห้แต่กายชายเจ้าน้ำตา
กูอยากจะรู้ว่าโน้ตมันผลิตที่ไหนวะ
ลักษณะไก่มันจะตัวเล็กรีบย่างรีบไป
เนี่ย เห็นไหม
มันร้องยังไงครึ่งๆกลางๆไม่จบวะเนี่ย
สงสัยจะเป็นนักร้องวิ่งหาที่ร้องไง
วิ่งไปไหน
ลุงนี้เชื่อพี่เก๋น่ะแรกก็ดีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อย่าพี่เก๋เป็นคนมาบอกว่าอย่าให้เสจัดคิวอย่าให้เสจัดคิว
กูพูดตอนไหน
มันมั่วอย่างเงี้ยมึงก็พูดเมื่อกี้มึงบอกกูอ่ะเสจัดคิวนี่แม่งมั่วแน่ๆ
มั่วไม่ได้
รางวัลแบ่งกันแต่ทุกตีนของใครของมันสิ
เนี่ย
มั่วไม่ได้มั่วไม่ได้
โมไม่ได้
ถ้าจะฟังนักร้องสินักร้องเรามี
มาที่คิว
นี่
นักร้องศิลปินเราเยอะ
สุดยอด
รู้จักไอ้นักร้องเมื่อก่อนเขาหัวหยิกๆไหม กูกวนส้นตีนจริง
เหมือนรู้
คนไหนอะ
ที่หัวหยิกๆอ่ะเสียง เมื่อก่อนอยู่ RS เป็นอะไรของเขาวะเนี่ย ตั้งแต่กัญชาเสรีมันก็เป็นอย่างเงี้ย
ถ้ากัญชาเสรีนะถ้ามีกัญชาสอนเพชรกูจะดูด
แหมมีกัญชาสอนเพชรด้วย
นักร้อง
ใครวะ
อันนี้ไงที่ผมยาวๆ เดดล็อก
ไวยพจน์เพชรสุพรรณ
ไวยพจน์พ่อเลยพี่
ตอนอายุ24มึงเคยเห็นแกไว้ผมโมฮอ
โอ้โห
เอาใหม่โพกหัว dreadlock โพกหัว dreadlock
พวกหัว
พวกหัวได้ล็อกหัวแรกเธอที่
โอ้โห เดี๋ยวไม่ได้ผิดที่พวกมึงหรอกผิดที่มึงมาตอบเลยถอยไป
ใครอะ
วิทย์ไฮเปอร์
วิทย์ไฮเปอร์ครับเสียงประมือให้กับวิทย์ไฮเปอร์ครับ
มาเหรอ
มาดิ
บอกมันเป็นตัวจริงหรือว่าเป็นแบบเป็นเรียนเสียงเขา
คอยดู
อยากเห็น
เหมือนเนี่ย
เพลงอะไรวะเพลงอะไรวะ
เพลงอะไรต่อเพลง
วิไล
เพลงอะไรนะ
อะไรวิไลอ่ะ
ได้ไหม เพลงก็ไม่ต่อเขา
ได้อะ
ครับ
ไม่บอกอาจารย์เขาชิบหาย
แล้วพี่วิทย์แทรกคิวมาด้วยเรื่องของเรื่อง
ได้เดี๋ยวต่อเพลงอาจารย์เขาหน่อย
ครับ นักดนตรีกระชาขาดก็งูกินใส่กู
ไม่บอกเพลงเขาก่อนนะ
ไม่ได้บอก
เออมันก็แทรกกันไปแทรกกันมา
กลับบ้านเย็นนี้หรือเปล่าเปล่าใช่เหรอ
นี่แหละคนนี้แหละคนนี้แหละ
กลับบ้านเย็นนี้มันไหมพี่ลมพร มึงไปฟังไหนมาเนี่ย
ออกมาคืนนี้
ออกมาคืนนี้
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เขาเดินไปเยี่ยว
ไอ้นี่ก็กลัวแต่ผ้าจะหลุดไอ้คนเนี้ยนะ
นี่ถ้าเขาตบมือกูไปช่วยนะ กับอะไรนะ
อ๋อขึ้นร้องเลยอ่ะขึ้นร้องเอาไม้เขาเลย
อะไร
กลับบ้านอะไรนะ
ไอ้นี่ก็ออกยากซะด้วย
เพลงอะไรเย็นนี้
บ้าน กลับบ้านคืน กลับบ้านเย็นนี้นี่ไหม
เอาไม้ไปให้เขา
เสียงตบมือดังๆให้กับใครเงาเสียงไหมเหรอ
ออกบ้าน ใช่แน่
ใช่ใช่ใช่แน่นอนใช่ใช่
ดนตรีนะใช่แล้วโอเคจำได้จำได้
จากบ้านมา
หอนชิบหาย
คนนี้เหรอ
5-6
ไอคนนี้แหละ
คนนี้ที่บอกมา
เรียนอะไร
ใช่
คนดี
ไอ้นี่มันอยู่แถวตลาดภูเนี่ยคนนี้
จบยาก
เตะบอลด้วยร้องเพลงด้วย
แล้วกว่าจะขึ้นมาได้ก็นานนะกว่าจะร้องได้
ไปเห็น
ใครอ่ะพี่วิทย์นี่ผมไม่
วิทย์ไฮเปอร์ไง วิทย์ไฮเปอร์ใช่เพราะว่ากูจำเสียงได้
ใช่ใช่เตะบอล
ตอนนั้นผมก็จะฟูแต่ว่าตอนหลังมันตัดไง
ตัดแล้ว
หัวเป็นแบบนี้แหละ
ตอนหลังมาตัดสั้นๆเหมือนพี่อ่ะ
หัวเป็นแบบนี้เลยเหรอ ไม่แต่
ใช่ไหมโดนไอคนนี้แหละเคยเห็นจำได้
ใช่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 
แล้วเมื่อไหร่อ่ะนะเมื่อไหร่อ่ะ
เห็นในทีวีเห็นในทีวี
ใช่ไหมเมื่อไหร่อ่ะ นานแล้วเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว
อะไร
เคลียร์ดิ
อะไรครับคุณ
คือเขาหัวเราะกูหมดเลยนะ
เอาทำไมอ่ะก็ถูกแล้ว
เขาเปิดตัวมา
ไม่ใช่เขาโปรโมทให้ไงก็
เงาเสียงวิทย์ไฮเปอร์
ถูกเงาเสียงเคยออกช่อง 7เนี่ย
กิ๊กกระดู
ถูกต้องเคยดู
แล้วก็มาเสียงดังขนาดนี้
ก็โปรโมทไงถูกแล้วไง
ไม่เอาโปรโมทด้วยเอาแบบว่าเมื่อกี้เนี่ยบางคนก็ตบมือ
เขาชอบไงชอบ
เขาชอบก็ตบมือเอาแบบตบมือพอแล้วก็เย่เย่เย่
อ๋อให้ตบมือ อ๋อ
แบบคอนเสิร์ตเขา
พอ เหมือนคอนเสิร์ต
แบบคอนเสิร์ตก็ไม่บอกโถ่
โอเคจะไป
ยัง
ติดเอ็นสถานจากบ้านมา
ตบมือ
ดี
ตบมือ ตบมือ
เย้ เห็น
ตบมือ
เย็นแถวมอตก
ตบมือ
เฮ้ย
อะไรวะ อะไรตบมือก็ไม่ชอบ
คุณแม่จ้องบอก
ทำไมอ่ะ
คุณแม่ได้ยินไหมครับที่ผมร้อง ไอ้พวกนี้มันรบกวนคุณแม่ใช่ไหม
ก็มึงบอกให้ตบมือไง
เอาแบบว่าแบบ
อ๋อเงียบเงียบ
เอาแบบ
อย่าไปรบกวนเขา
เอาแบบนี้พอ
ก็เมื่อกี้บอกแบบแนวคอนเสิร์ต
ไม่มึงไปรบกวนมัน
ข้างล่างเขาแบบว่าเฮฮาได้แต่ข้างบน
อ๋อ
ถูกความหวั่นไหว ลบเล้าใจแล้วมาเจอหน้า ภาพที่เห็น กับตา อยากพูด
มองเห็น เศษฝรั่งด้วย
พ่นโควิดใส่แม่งเลยเนี่ยน้องก็ขำมือเลยดูน้องบอก
มึงจะพ่นอะไรใส่
พ่นโควิดใส่
กูไม่กลัว
ทำไม
กูเป็นมาสองรอบ
โอ้โห โชว์เหนือเลยบ้า มา ล็อกเลย
มอง
ไม่ใช่มองมันก่อนเถอะ
วิไทยเปยยังร้องไม่จบวิสถานแม่งมาอีกแล้ว
มองไม่ต้องมองมันมา
ไอ้เหี้ยใครบวชวันนี้วะ
รบกวนนายกโอบะเสียงเหนือนะครับ
ทำไมฮะ
ภาษาไปโยคาตาน้องเอ๋ยพี่มาดังคำดา โอ้ ฮะ
มาพี่เหรอพี่ฝอย
คือ กูยังเคลียร์กับนายกโอบะไม่จบเลย ไม่นักลื่นได้เฮียนายก โอ้โหชิบหายโอ้โหลงผิวลงผิวโอ้โห รบกวนบอกเฮงๆด้วยนะครับ
ว่า
วันนี้พวกเรามาช่วยคุณพ่อนะฮะ
ใช่ฮะ
อย่าทำอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันต้องให้เกียรติกันนะครับผม
ไอตอนลมปิว
เพราะว่ามีศิลปินนักร้องที่รอเราอยู่จริงๆแล้วมี standby อยู่
เอางี้แหละขอกำลังเจ้าหน้าที่มาข้างหลังเลยพี่
ไม่ได้เลยเพราะว่าตอนนี้ที่ต่อผมเนี่ยคือคุณแบงค์คอพับนะครับ
เฮ้ย มาเหรอ
งั้นเราให้น้องขึ้นมาเลยไอ้นั่นอย่าขึ้นมานะ
อย่าห้ามมา
พบกับคุณแบงค์คอพับครับผม
โกหกเนี่ย ไปกับเต้น
เฮ้ย
อยากเต้นเดี๋ยวสาด
เสียงตบมือคุณแบงค์คอพับเลยครับผม
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ ผับปิดแล้วไม่เห็นมา โอ้จริงจนเลยช้า ไม่ยอมแหกตาดูเวลาเลยได้ คนคิดถึงเข้าใจลำบาก รอกินข้าวตั้งแต่6 โมงเย็น เดี๋ยวต้องกลายเป็น รอ
โอ้แล้วทำไม่ ผมชอบคุณดนตรีนะ
อะไรนะเมื่อกี้บอกอะไรนะ
ผมชอบคุณ
มึงชอบเกินไป ชอบเกินไป ให้ผมร้องก่อนพี่
โอเค
นะ
พี่เก๋เคลียร์หน่อยพี่เก๋
ไอ้นั่นก็โง่โอ้ยแต่ละคน อันนี้ดาราเหรอ ผมขอเข้าอีกทีได้ไหมเมื่อกี้เข้าผิด
โอเคได้เอาใหม่
Let's go ส่งเสียงหน่อยแล้ว ด้านซ้ายด้านซ้าย เชียร์แบบเงียบๆแบบเมื่อกี้ ร้องได้ชื่อกันนะ
แดนเซอร์เต้นหน่อย
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ ผับปิดแล้วไม่เห็นมาหาโทรจิกจนเลยช้า ไม่ยอมแกเอาให้ตายหรือไง อด เดี๋ยวนะ พี่
โอ้ชอบเลยอ่ะ
คือพี่อยากเต้นเหรอ
ผมชอบมากผมชอบเต้นเพลงนี้มากเลย
ชอบเต้นเพลงนี้
ใช่ครับผม
จะไปแอบเต้นทำไมมาเต้นตรงกลางนี่
ไปครับพี่แบงค์ครับ
มาเต้น ช่วยเต้นหน่อย
ครับผม
โอเคไหมอ่ะโอเค
ดนตรีมา
ดนตรีไม่ต้องให้มันเต้นสดๆมันชอบเต้นไง
ฉายไปเลยฝอยทองขนองนา
เต้นคนเดียวเลย ร้องได้ไหมเพลงนี้
ไม่ได้
อ๋อพับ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 อ่ะโอเคนะ คนเดียวเลยอ่ะ อ่ะ
เต้นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะพี่ ทำไมนักร้องที่นี่ตูดลายจังวะ
เพิ่งมาจากปากช่องเมื่อวาน
อ๋อเหรอ
ไอ้ตรงนั้นมันเป็นรอยเลื่อนของที่เบสหนู
อะไรนะ
รอยเลื่อนที่เบส อุ้ยมองเนื้อด้วย
ถึงว่าล่ะ
ซ้อม
ทุกคน อะไรดีใจมาก
ทำไมอ่ะ
ในน้อยเขียนคอพับ
โอ้โห
คอพับ
เอาคอพับเหรอที่พายเลย
ไอ้เหี้ยมีโน้ตเต้นด้วย โน้ตร้องก็ปวดหัวพอแล้ว มีโน้ตเต้นตามโน้ตด้วยเอา
โอ้
กูเห็นตูดมึงแล้วสาบานเนี่ยกูจะไม่แดกขนมเปียกปูน
มันคันหูนี่เนี่ย คันหู นี่ไงจ้าคอพับ
พี่อ่ะ พี่อ่ะพี่อ่ะ
พับ คอพับ เดี๋ยวลืมเนื้อจะตบแม่งให้เดี๋ยวก่อน
คานู นี่อะไรเนี่ย
มันจะมาร้องทำไมวะมึงก็ไปคัตเติ้ลบัตรนี่เซเว่นมีขาย เดี๋ยว
เดี๋ยว
กลัวให้ไม่เหยียบจะไปเหยียบถาดดีๆไอ้ที่ผาย
จะวิ่งไปหยิบถาดพอดีเลยเคลียร์ได้ใครอ่ะ
เออ